รุ่นใหม่ล่าสุด รถตัดหญ้า ที่มีประสิทธิภาพสูง ตัดต้นกระถินต้นไมยราบได้ ต้นขนาด1 นิ้ว ขาดกระเด็น นี่คือนวัตกรรมใหม่ของรถไถจิ๋วจอมพลังที่ตอบโจทย์เกษตรกร มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลาย10 รายการ ท่านจะได้พบกับ
เราจะทดสอบ รถไถจิ๋วจอมพลังว่าเขาจะตัดต้นกระถินเนี่ย เกือบ1 นิ้วไหม เกือบเนาะ
ครับผม
ถ้าใบมีดเราตัดได้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับมายาลาบหรือหญ้าคา หรือว่าหญ้าที่แก่ๆนะครับ เราจะตัดทั้งหมดนะครับ1 2 3 4ตัดทีเดียว4ต้นเลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
ไม่เหลือ
นี่คือหลักฐานครับ
นี่คือไม่เหลือเลยนะต้นใหญ่ๆ
เอาน้อง
เหลือแต่โคนครับผม
เป็นไง เรียบร้อยนะ ใบมีดอยู่สภาพเดิมนะ <laughs> ใบมีดไม่เป็นอะไรเลย นะครับ ใบมีดเรายังตองแต่งเหมือนเดิม สุดยอดไหมครับโอ้โหตัว เขาเรียกว่าตัวเว้า นะครับ เรียบร้อยเลย ต้นกระถินเรา ตัดขาดอย่างเต็มรูปแบบนะครับก่อนตัดนะครับดูหญ้านะครับรกแค่ไหน นะครับ สูงมาก อุปกรณ์เสริมมากมายนะครับรุ่นนี้ อุปกรณ์10 รายการนะครับ ไม่เพียงแค่ตัดหญ้าอย่าง สุดยอด ถอยหลังถอยหลัง แย่ได้หมดนะครับ ค่อยๆแย่เข้าไปนะครับ หมดนี่ก็พอละ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่ง หัวตัดหญ้านั้นมีขนาดไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่หนักนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของ แรงของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาข้างในเลยครับตัดหญ้าเนี่ยเป็นใบมีดอิสระนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนนะครับ ระบบปรับสูงต่ำเนี่ย
ได้ถึง 5 ระดับนะครับ ระดับ 5 เซน 10 เซน นะครับ ขึ้นไป 20 เซนอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าความสูงตัวเนี้ยเราสามารถปรับน็อตตัวนี้ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ล็อกด้วย ประแจนะครับ เบอร์ 14 นะครับ เบอร์ 14 แล้วก็ ใบมีดอิสระนี่ดียังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ของเรานี่เป็นจานนะครับ เป็นจาน เขาเรียกว่าจานข้างล่างเนี่ยจะช่วย support ในเรื่องของ พวกก้อนหินกิ่งไม้ต่างๆ ซึ่งเป็นจานวงกลมนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ จานวงกลมนี่มีข้อดีก็คือ ตัวใบมีดเนี่ยจะวิ่งกลับเข้าไปแล้วกลับออกมาใหม่นะครับถ้าสมมติว่า เจอต้นไม้นะครับนี่ผมทำไมต้องมีโค้งเว้าตรงนี้ เพราะว่ารับกับต้นไม้นะครับ เช่นต้นกระถินไมยราบนะครับ สามารถที่จะตัดทะลุทะลวงไปได้เลยนะครับ เขาจะตัด ได้ตั้งแต่1 นิ้วนะครับ เนี่ยครับ พอไปเจอหรือไปเจอก้อนหินนะครับ เขาจะดีดกลับ ก้อนหินปุ๊บแล้วดีดกลับนะครับ ไม่ทำให้ใบมีดเสียไม่หักนะครับ อันนี้คือข้อดีของ ระบบส่วนของโค้งตรงนี้นะครับ โค้งเว้านะครับเขาเรียกว่าเสี้ยวพระจันทร์นะครับมาดูต่อว่า ใบมีดเป็นยังไงถ่ายกล้องแนวตั้งนะครับ ผมจะตบใบมีดให้ดูเอาครับผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ใบมีดอิสระนะครับ รูปทรงที่ น่ารักนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันเดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆ ประหยัดน้ำมันครับดีเซลสตาร์ทกุญแจ7แรงนะครับ กินเนี่ยรับรองว่าสบายแน่นอน นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับเล่นๆ ดูนะครับ